รอดปาฏิหาริย์คนขับหลับใน ขับเก๋งเสียหลักพุ่งชนป้ายข้างทางเกิดไฟไหม้ท่วมคัน รอดปาฏิหาริย์คอหวยแห่ส่องเลขรถ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หนุ่มใหญ่นะคะ รอดปาฏิหาริย์นะคะ หลังจาก ขับรถเก๋งนะคะ แต่ว่าหลับในนะคะ ไปชนป้าย รถเกิดไฟไหม้เสียหายทั้งคันเลยนะคะ โดยที่เกิดเหตุนะคะ เกิดขึ้นที่ ตำบลดองกำเม็ดอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ พบรถเก๋งนะคะ ยี่ห้อเชฟโรเลตสีเทาดำหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิง2652ศรีสะเกษนะคะ ตกอยู่ข้างทางสภาพรถพังยับเยิน และกำลังถูกไฟไหม้อย่างแรงนะคะไหม้ทั้งคันอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ว่าโชคดีนะคะ เพราะคนขับนี่รอดนะคะ เพราะว่ามีพลเมืองดีช่วยออกมาได้ทันนะคะ ช่วยดึงตัวคนขับออกมาจากรถที่กำลังเกิดเพลิงไหม้ รอดชีวิตอย่างหวุดหวิดนะคะ แต่ว่าไฟไหม้รถ ทั้งคันนะคะ เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันระดมฉีดน้ำ กว่า 15 นาทีนะคะ จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ หลังเกิดเหตุนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบถามผู้ที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งเป็นคนขับ รถคันดังกล่าวนะคะ คือนายสิริชัยสิทธิสังอายุ 54 ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ 70 หมู่ 1 ตำบลขยุง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เขาบอกว่าเขา กำลังขับรถไปหาเพื่อน แต่ว่าหลับในทำให้รถเสียหลักพุ่งชนป้ายข้างทางและรถเกิดไฟไหม้ท่วมคัน คนขับมีอาการบาดเจ็บบริเวณแขนขานะคะ และก็มีเลือดออกทางปาก เจ้าหน้าที่ กู้ภัยจากมูลนิธิสว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถานและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลขุขันธ์มา ให้การช่วยเหลือและดำเนินการตรวจสอบประวัติคนเจ็บเบื้องต้น ว่าจะเดินทางไปที่ใดมาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ แต่หากมาจากพื้นที่เสี่ยงก็จะได้แยกไปรักษาได้ถูกต้องก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลขุขันธ์เพื่อทำการรักษาอาการบาดเจ็บอย่างเร่งด่วนนะคะ นับว่า ผู้ประสบเหตุรายนี้นี่รอดปาฏิหาริย์มากนะคะ เพราะว่า ไฟไหม้รถทั้งคันเสียหายทั้งคันนะคะ แต่ว่าบังเอิญ ที่เกิดเหตุ อยู่ใกล้ป้อมตำรวจแล้วก็ ทำให้เจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะคะ แล้วก็มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยนะคะ แล้วก็รอดออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะคะ แน่นอนนะคะ บรรดาชาวบ้านนะคะ ที่ไปมุงดูก็ ถามทะเบียนรถสองทะเบียนรถนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ทะเบียนรถคันนี้ที่เจ้าของรถนี่ รอดปาฏิหาริย์คือทะเบียนกไก่ชชิง2652ศรีสะเกษนะคะ2652ศรีสะเกษนะคะ คนขับรถนี่อายุ 54 ปีนะคะ ก็ขับรถขับลาระวังนะคะ ง่วงไม่ขับเมาไม่ขับนะคะ ขับช้าๆก็ถึงที่หมายเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ